เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะจะมาสาธิตการติดตั้งกล้องในจุดที่ไม่มี Wi-Fi นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ทำการเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ หม้อแปลงจะมาอยู่ในกล่องแล้วนะครับ เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวรอกล้องพร้อมทำงานแป๊บหนึ่งครับ
System starting up. Wait to be configured.
พอได้ยินแบบนี้นะครับ ก็นำเหล็กตัว L นะครับที่แถมมาในกล่องนะครับ กดที่ไปที่ปุ่ม Reset สาม ครั้งนะฮะ เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ จะมีปุ่มเล็กๆอยู่นะครับ กด สาม ครั้งฮะ หนึ่ง สอง สาม
Entering into A P mode.
นะครับ กล้องจะเข้าสู่โหมด เอ พี นะฮะ ก็คือจะปล่อย Hotspot ออกมาเพื่อให้เราเชื่อมต่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่การตั้งค่า Wi-Fi ในมือถือของเรานะครับ หา Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมานะครับ จะขึ้นต้นด้วยคำว่า Robot นะครับ เมื่อเจอแล้วเชื่อมต่อครับผม รหัสผ่านในการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ กดเข้าร่วมครับ มือถือบางเครื่องนะ มันจะขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนั้นหมายถึงว่าไม่สามารถนำ Hotspot ตัวนี้ไปเล่นเน็ตได้นะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ กลับไปที่แอปครับ มองข้างล่างสุดนะฮะ ที่มีรูปคนเครื่องหมายบวกกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดเครื่องหมายบวกมุมบนสุดนะครับ เลือกว่าเพิ่มเติมนะครับ เลือกหัวข้อรองสุดท้ายนะครับ Direct Connection นะครับ มันจะค้นหากล้องนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนก็ประมาณนี้ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่รูปฟันเฟืองมุมบนขวานะครับ มาที่หัวข้อเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ ไปตั้งค่าเวลาให้มันซิงค์ตรงกับมือถือก่อนนะครับ มาที่หัวข้อที่เขียนว่าเวลาอุปกรณ์นะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดยืนยันในการซิงค์ครับ เพื่อตั้งเวลาให้ตรงนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ที่เราต้องดูอีกนิดนึงคือเรื่องการจัดการพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ให้เอาเมมเมมมาใส่นะครับ ตัวเครื่องนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะ เพราะนั้นมันจะบอกว่าไม่ไม่มีอุปกรณ์ เอส ดี card นะครับ ให้มาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เวลาดูย้อนหลังนะครับ เราก็มาแค่ตรงนี้ครับคำว่าดูย้อนหลังนะครับ เลือกไฟล์วิดีโอนะครับ ถ้าเราใส่แล้วตั้งเวลาเรียบร้อยมันก็จะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ยังไงลองเล่นดูนะครับ